ครับก็มาดูรถบุ๋มบิ๋มดินด่วนทั้งสองคันนะครับอีกคันกำลังตักอยู่นะครับอีกคัน มิซูหัวปลาดุกกำลังลงมานะครับมาใส่ดินครับ ทางขึ้นลาดชันนะครับ ตอนนี้ก็รถบุ๋มบิ๋มดินด่วนทั้งสองคันครับกำลังลงบ่อนะครับ เพิ่งจะเริ่มงานครับ ออกแล้วครับสมอเงินครับออกจากแมคโคร ไหวไม่ไหวเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ โอ้ แรงใช้ได้นะครับสมอเงินของบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับขึ้นไปแล้วครับ แต่ก็ยังใส่เยอะไม่ได้ครับเพราะว่าดิน ระยะทางมันยังไม่อยู่ตัวครับ ดินยังเปียกๆอยู่ครับ ครับบุ๋มบิ๋มดินด่วนขึ้นแล้วครับแต่ย่าใส่น้อยครับ ใส่น้อยๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไม่ไหวครับ กำลังลากรถไถรถไถจมนะครับจมล้อหน้าครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ